ดีต้อนรับนักท่องเที่ยวสู่ผืนแผ่นดิน5มหาราชจังหวัดตากในงานประเพณีลอยกระทงสายไหลประทีปพันดวงชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประจำปี 2566 5
4 3 2 1 ขอเสียงป้รบมือดังๆด้วยครับ
3 2 1 เย
นี่คือความพร้อมของการจัดงานประเพณีลอยกระทงสายไหลประทีปพันดวงชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจังหวัดตากประจำปี 2506 ที่จะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 20-27 พฤศจิกายน 2566 ณ บริเวณริมสายธารลานกระทงสายจังหวัดตากครับ
ค่ะและอยากจะบอกว่ามหัศจรรย์แห่งห้วงธาราระยิบระยับวับวาวตระการตาเต็มสายน้ำปิงเลยทีเดียวนะคะก่อนที่ท่านประธานเวทีการแถลงข่าวรวมไปถึงท่าน ผู้ร่วมแถลงไทยสำนักงานตากค่ะ
กดภาพนิ่งด้วยเห็นไหม แต่ภาพนิ่ง
ปรบมือดังๆ
ปุ๊บมันจะกดภาพนิ่งได้เห็นไหม
จังหวัดตากนะคะ
เห็นไหมถ่ายไป10 วิ10 วิ
วัฒนธรรมจังหวัดตาก
มือด้วยนะคะ
ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับ
นี่แหละค่ะคือมหัศจรรย์แห่งห้วงธาราระยิบระยับวับวาวตระการตาเต็มสายน้ำปิงเรียนเชิญท่านสมรุจีสุขสมด้วยนะคะร่วมรอยกับท่านศิวพรพงษ์ทรัพย์นะคะเรียนเชิญค่ะน้องๆเตรียมน้องอายเตรียมกระทงให้พี่เจ้าโอด้วยนะลูกค่ะ ค่ะวันนี้นะคะ
ครับนี่คือ
ค่ะเรียนเชิญท่านนายก
สัญลักษณ์นะครับของการจัดงานลอยกระทงสายไหลประทีปพันดวงนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเรียนเชิญท่านนายกสมาคมสื่อมวลชนจังหวัดตากด้วยนะคะ เรียนเชิญท่านนายสถานีอสมทจังหวัดตากด้วยเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการสถานีวิทยุสวท
เรียนเชิญครับ
จังหวัดตากท่านกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดตากท่านผู้อำนวยการชาตรีด้วยและก็รวมไปถึงท่านผู้ช่วยหน่อยนะคะท่องเที่ยวและกีฬาด้วยและท่านอื่นๆอีกมากมายร่วมลอยกันนะคะรวมไปถึงท่านรองนายกเทศมนตรีทั้ง3ท่านด้วยนะคะ
เรียนเชิญครับนี่ครับแล้วก็ดูสวยงามนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วก็ท่านปลัดเทศบาลเมืองตากของเราท่านว่าที่ร้อยเอกชอบธรรมนานท่านประธานสภาเทศบาลเมืองตากอาจารย์บุญชูวงศ์เจริญและวันนี้ท่านสมาชิกสภาเทศบาลเมืองตากเรามาครบสภาเลยทีเดียว
ครบทีมเลยนะฮะ
ค่ะขอบพระคุณมากมากนะคะตำรวจท่องเที่ยวด้วยนะคะวันนี้ท่านนำทีมมาด้วยนะคะค่ะค่ะ
ครับ สวยงามนะฮะเป็นภาพแห่งความงดงามนะครับ
ค่ะหากไม่ได้เอ่ยนามใดต้องขออภัยมาณโอกาสนี้รวมไปถึงท่านผู้แทนของสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดตากด้วยนะคะ ค่ะ ค่ะขออนุญาตตามอัธยาศัยนะคะเรียนเชิญทีมปาสโลปนะคะ
ในช่วงนี้เรามี ครับทีมบาสโลปนะครับเรียนเชิญนะครับในการ
ค่ะค่ะ ค่ะต้อนเลยค่ะรำเด่นงดงามทุกงานน่ารักไม่ต้องยำก็
เพลงขึ้นแล้วตอนนี้
เลยค่ะ
เที่ยวงานเมืองตากไหลประทีปพันดวง คืนเดือนหงายลมพระกายเย็นสวงคืนนี้จันทร์เต็มดวงมาร่วมลอยกระทงคืนนี้จันทร์เต็มดวงมาร่วมลอยกระทง
ประเพณีลอยกระทงไหลประทีปกระทงสืบสานตำนานไทยมรดกปู่ย่ารักษาไว้ ฉลองกันยิ่งใหญ่ในวันลอยกระทงฉลองกันยิ่งใหญ่ในวันลอยกระทง
ร่วมกันกราบไหว้บูชาขอขมาแม่พระคงคาหนุนส่ง ปลูกข้าวพืชพันธุ์มั่นคง เพศภัยหมดลงฝากกระทงลอยไปเพศภัยหมดลงฝากกระทงลอยไป รำวงลอยกระทงสายจะหญิงและชายลอยกระทงเมืองตากเป็นเดือน12กลองไหลลา เที่ยวงานเมืองตากไหลประทีปพันดวง คืนเดือนหงายลมพระกายเย็นสวงคืนนี้จันทร์เต็มดวงมาร่วมลอยกระทงคืนนี้จันทร์เต็มดวงมาร่วมลอยกระทง
คำขวัญและธรรมชาตินายนเขื่อนภูมิพลยิ่งใหญ่พระเจ้าตากเจ้าเมืองเกรียงไกร รักษาเมืองไว้เมืองไม้และป่างามรักษาเมืองไว้เมืองไม้และป่างาม
ร่องรอยเมืองเก่ากระทงสายรุ่นปู่ย่าตายายรุ่งเรืองลือนามต้องสิงจันทร์วันเพ็ญวับวา กระทงลอยระยิบงามเรืองรองลืมไม่ลงกระทงลอยระยิบงามเรืองรองลืมไม่ลง รำวงลอยกระทงสายทั้งหญิงและชายลอยกระทงเมืองตากเป็นเดือน12กลองไหลลา เที่ยวงานเมืองตากไหลประทีปพันดวง คืนเดือนหงายลมพระกายเย็นสวงคืนนี้จันทร์เต็มดวงมาร่วมลอยกระทงคืนนี้จันทร์เต็มดวงมาร่วมลอยกระทง รำวงลอยกระทงสายทั้งหญิงและชายลอยกระทงเมืองตากเป็นเดือน12กลองไหลลา เที่ยวงานเมืองตากไหลประทีปพันดวง คืนเดือนหงายลมพระกายเย็นสวงคืนนี้จันทร์เต็มดวงมาร่วมลอยกระทงคืนนี้จันทร์เต็มดวงมาร่วมลอยกระทง รำวงรำวงให้สนุก ความสุขหาได้ควยเขินเถิดเธอกลองยาวหนุ่มสาวเชิญ สุขสันต์เพลิดเพลินคือมันลอยกระทงสุขสันต์เพลิดเพลินคือมันลอยกระทง รำวงลอยกระทงสายทั้งหญิงและชายลอยกระทงเมืองตากเป็นเดือน12กลองไหลลา เที่ยวงานเมืองตากไหลประทีปพันดวง คืนเดือนหงายลมพระกายเย็นสวงคืนนี้จันทร์เต็มดวงมาร่วมลอยกระท คืนนี้จันทร์เต็มดวงมาร่วมลอยกระทง รำวงลอยกระทงสายทั้งหญิงและชายลอยกระทงเมืองตากเป็นเดือน12ลำคลองไหลหลาก เที่ยวงานเมืองตากลอยประทีปพันดวง คืนเดือนไหลพระกายเย็นสวงคืนนี้จันทร์เต็มดวงมาร่วมลอยกระทงคืนนี้จันทร์เต็มดวงมาร่วมลอยกระทง
สุดยอดมากเลยค่ะ
ใช
ขอเสียง
่